สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับปลิวลีเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับบิวก็มาอัปเดตแล้วกัน เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปมาเกือบเดือนละ เพราะว่าช่วงนั้นที่ปลิวไม่ได้มาลงคลิป แล้วก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับ YouTube เพราะว่าปลิวมีภารกิจเกี่ยวกับก็ก็ตอนเนี้ยปลิวจะจบปีปีสี่แล้วก็คือ เดี๋ยวประมาณเทอมสองประมาณเดือนหน้าก็จะไปออกจะออกฝึกประสบการณ์คือจะออกไปฝึกงานที่ต่างจังหวัด แล้วทีเนี้ยมันอยู่ในช่วงที่ปลิวกำลังทำวิจัยจบ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปแบบคลิปแบบมาให้ดู แล้วส่วนที่เห็นใน YouTube ที่เป็นใน TikTok ก็คือปลิวถ่ายลงจริงๆ แต่ว่าถ่ายลงเกี่ยวกับ การแบบ relax ให้ตัวเอง relax ก็คือแบบให้ตัวเองแบบสบายๆไม่เครียดอะไรมากไง เนี่ยที่ปลิวได้ เอ่อลงเมื่อครั้งล่าสุดเนาะใน YouTube ก็อยู่ที่ประมาณสองสัปดาห์ที่แล้วนี่ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ vlog ตื่นเช้าว่าหนึ่งวันว่าหนึ่งวัน ทำอะไรบ้าง แล้วก็ส่วนที่เป็นเกี่ยวกับพวก TikTok เนี้ยเนี่ยที่เป็น TikTok เนี้ยเดี๋ยวก็ได้ลงถ่ายลงไปใน TikTok แล้วก็มันเป็นเกี่ยวกับเอ่อการ relax ให้ตัวเอง relax ไง แล้วก็สำหรับวันนี้ปลิวจะมาบอกเคล็ดลับ ซึ่งเป็นเคล็ดลับเลย เพราะว่านี่เห็นไหมถ้าใครสังเกตเมื่อตอนหนึ่งปีหนึ่งปีกว่าที่แล้วอะถ้าใครเคยติดตามในช่องปลิวนะในคลิปเก่าก็จะเห็นรูปร่างลักษณะของปลิวอะที่อ้วนมาก ซึ่งตอนนั้นน้ำหนักอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้ากิโลกรัมเลยนี่ปลิวจะให้ดู ปลิวได้บันทึกรูปไว้แล้ว เดี๋ยวจะให้ดูนะ ซึ่งตอนนั้นน่ะ น้ำหนักแบบคือเยอะมากก่อนไปเกณฑ์ทหารไง เพราะว่าปลิวไม่อยากเป็นทหารก็เลยกินขุนให้อ้วนไปเลย ก็อ้วนก็เลยมันก็เลยอ้วนไปขนาดนั้นไง นี่เดี๋ยวปลิวจะให้ดู เดี๋ยวต้องดูก่อน นี่ อันเนี้ยตอน อันเนี้ยตอนใส่ชุดชุดเชฟตอนปีหนึ่ง นี่ อันนี้คือตอนใส่ชุดเชฟตอนปีหนึ่ง แล้วก็อันนี้ตอนปีสอง อันนี้ตอนปีสองที่ให้น้องน้องให้น้องไปถ่ายที่ เอ่อวัวแดงแถวบ้าน แล้วก็อันนี้ตอนที่ปลิว cover อันนี้ เนี่ยดูดิ อันนี้อยู่ประมาณตอนปี น่าจะปีสองเกือบเกือบขึ้นปีสาม แล้วก็อันนี้จะตอน อ่าตอนเนี้ยที่ไปเที่ยว ที่ไปเที่ยวแพร่มา ตอนนี้ที่ไปเที่ยวแพร่มาอันนี้นะถ่ายให้ตอนนี้อยู่ปีสาม อันนี้ปีสามละ ปีสามประมาณเทอมหนึ่ง น่าน่าจะใช่นะ เดี๋ยวจะตอนนี่ไงเออเป็นตอนตอนนี้ปีสามเทอมหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้ออก ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่ได้ออกกำลังกายไงเนี่ย ดูดิ ดูรูปร่างดิ เนี่ย ตอนนั้นน้ำหนักเหลืออยู่ประมาณ ตอนนั้นปลิวก็ได้ออกกำลังกายนะ ตอนนั้นน้ำหนักอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกว่านิดๆก็ตอนนั้นได้ได้ลดลงมาแล้ว แต่ก็ไม่ได้ลดลงมากเห็นไหมดูพุงดิ เดี๋ยวให้ดูอีรูปนี้แล้วกัน เนี่ย อันนี้ อันนี้ อันนี้ตอนตอนปีสองอะเนี่ย ตอนปีสอง เนี่ย เนี่ย เห็นไหม แล้วก็อันนี้จะตอนปีสาม ดูดิ ดูพุงดูเอวดิแบบอ้วนมาก เห็นไหม แล้วดูตอนนี้ ฮะ เห็นไหม ให้ดูให้ดู นี่ปิวตอนนี้ เห็นไหม มันก็ยังมีอยู่นิ่งแต่ว่ามันลดลงไปเยอะมาก ก็คือแบบ ตอนเนี้ย ตอนนี้น้ำหนักปิวเหลืออยู่ที่ แปดสิบแปด กิโลกรัม จาก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลกรัม อ่ะ ถ้าใครไม่เชื่อ ปิวจะให้ดู ปิวได้ถ่าย แต่ปิวไอ้นั้นที่ ถ้าเป็นน้ำหนักเมื่อตอนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลกรัมอะ ปิวได้ เอ่อ บันทึกลงในตู้บุญเติม ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นแบบ หลังๆเนี้ย ปิวได้ถ่ายไว้ เดี๋ยวจะให้ดูนะ อันนี้ตอน เอ่อ วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี้ย เวลา หกโมงครึ่ง ปิวได้ไปชั่งมา ตอนนั้นก็น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสาม กิโล เห็นไหม นี่ ให้ดูจริงๆนะ อันนี้ไม่ได้โกหก นี่มีวันที่บอกด้วย มินี่ไปถ่ายจริง รายละเอียด นี่นี่นี่ รายละเอียดการ ที่ปิวไปชั่งมา แสงจ้าไปนิดนึงนี่ นี่เห็นรายละเอียดของกล้องโดยเฉพาะเลยนะ แล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆจาก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ลดลงมาเรื่อยๆเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหลือ หนึ่งร้อยสิบแปด เหลือ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เหลือ หนึ่งร้อยสิบหก เหลือ หนึ่งร้อยสิบห้า มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเหลือ เหลือถึง หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แล้วก็มาล่าสุดที่อยู่ที่ แปดสิบแปด เพราะว่าเสร็จ แปดสิบแปด ปิวไม่ได้ถ่ายไว้ ปิวน่าจะถ่ายไว้ในเครื่องแม่ แล้วก็ตอนที่ปิวใส่ใส่ชุดนักศึกษา ปิวไม่ได้ถ่ายลง เอ้ย เหมือน เหมือนมีอยู่ เดี๋ยวไปดูใน Facebook ก่อน ซึ่งเดี๋ยวปิวจะมาบอก บอกเคล็ดลับว่าปิวได้แต่ละ ใน ในแต่ละขั้นตอนเนี่ยที่ปิวได้ลดลงมาคือทำอะไรบ้าง เดี๋ยวจะให้ดูเนาะ เพราะว่าอันเนี้ยปิวจะมาบอกเคล็ดลับเลย เพราะว่าหลายๆคนอะ ขอมานะ เพื่อนบาง เพื่อนปิวบางคนก็ขอมา อยาก เรียวอยากรู้แบบอันเนี้ย เคล็ดลับ เดี๋ยว นี่อันนี้อยู่ อันนี้สมัยตอนอยู่มหก นี่ อันนี้มหก เห็นไหมโฟกัสไหม อันนี้ตอนอยู่มหก เห็นไหมดูอันนี้มหกมหก เห็นไหมเพราะว่าของดีเรามันต้องโชว์ เพราะว่า ปิวภูมิใจมากที่ได้ลดลงมาขนาดนี้ อันนี้ตอนปีสาม ประมาณเทอมสองมั้งที่ปิวไปลง เอ่อ เกี่ยวกับอาหารท้องถิ่นในห้องขาสแควร์ดู ดู กล้องโฟกัสไหม นี่ เดี๋ยวนะ ปลิวหาที่ใส่ชุดนักศึกษาไม่เจอนี่เจอแล้ว อันนี้น้ำหนักลงมาได้ประมาณนึงแล้วแต่ว่าไม่ได้ลงมากอะไรขนาดนั้นอันนี้เพื่อนถ่ายให้ ถ่ายเมื่อวันไหนปลิวก็ไม่รู้ไม่แน่ใจนี่อันเนี้ยเพื่อนถ่ายให้ เห็นไหม น้ำหนักมันก็เยอะอยู่นะตอนเนี้ย ในตอนตอนนั้นนะเนี่ย นี่ เห็นไหม เนี่ยถ้าใครอยากรู้ว่าปลิวพัฒนามันมาขนาดไหนก็เข้าไปติดตามใน Facebook ปลิวได้เดี๋ยวปลิวจะให้ดู หน้าโปรไฟล์นี่ นี่ถ้าใครอยากจะเป็นเพื่อนหรือว่าอยากจะมาลองมาส่องดูว่า ปลิวได้ลดลงไปขนาดไหนก็สามารถมาในเฟซนี้ได้เลยมาแอดได้เลยปลิวจะอัปเดตเรื่อยๆเกี่ยวกับปลิวว่าในแต่ละเอ่อเดือนในแต่ละเอ่ออาทิตย์เนี่ย ปลิวได้ลดมาลงมากี่โลแล้วแล้วก็ไปแล้วก็เป็นยังไงแล้วก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวปลิวจะมาบอกเกี่ยวกับเคล็ดลับละกันแล้วเรามาบอกเลยดีกว่าเพราะว่าตอนนี้มันไปมันปาไปประมาณเจ็ดนาทีกว่าละก็ที่ปลิวได้ได้ลดลงมาก็คือ ที่ลดที่ลดลงมาก็คือหนึ่ง มันมีทริคก็คือทริคหนึ่งปลิวไม่อยากบอกมันคือทริคอะไรที่ปลิวได้ลดลงมาขนาดนี้นะอันนี้เป็นทริคเลยแต่ปลิวไม่อยากบอกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ปลิวได้ลดลงมาก็คือเนื่องจากตอนแรกไม่อยากลดแหละก็คือตอนแรกไม่อยากไม่อยากเป็นทหารตอนแรกก็เออปลิวเออเรียนลูกเสือแปลว่าปลิวไม่ได้เรียนรอดอก็เลยกะว่าเออน้ำกินน้ำกินให้มันเยอะไปให้มันเยอะๆที่สุดให้มันน้ำหนักมันเยอะก็ให้มันแบบเกิน เกินแบบที่เขาจะรับในเกณฑ์ทหารนะปลิวก็ได้ไปดูเกี่ยวกับในอินเทอร์เน็ตมาว่าน้ำหนักน้ำหนักเท่านี้เขาจะรับไหมน้ำหนักอะไรเท่านี้เขาเท่านี้เขาจะเขาจะรับไหมซึ่งก่อนที่ปลิวไปเกณฑ์ทหารนะปลิวได้ชั่งไป ประมาณก่อนที่จะแบบก่อนที่จะลดนะเพราะว่าก่อนเกณฑ์ทหารนะปลิวเคยปลิวลดลงมาแล้วแต่ว่าไม่ได้ลดไม่ได้ลดแบบ จริงจังซึ่งตอนที่ก่อนลดทหารน่ะมันน้ำหนักอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ้ยหนึ่งร้อยแปดสิบแปด หนึ่งร้อยห้าสิบห้ากิโลกรัมแล้วก็ปลิวได้ทำมามันเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่กิโลกรัมตอนนั้นนะตอนที่ กำลังจะไปเกณฑ์ทหาร แล้วก็หลังจากนั้นนะ หลังจากเกณฑ์ทหารมาเสร็จอะคือปลิวลดลงมาเลยทำแบบทุกอย่างคือก่อนที่ปลิวจะลงน้ำหนักก็คือปลิวจะกินอ่าช่วงนั้นก็คืองดของทอดของมัน ไม่กินพวกน้ำอัดลมอะไรเลยนะช่วงช่วงช่วงแรกๆแต่ว่า ก็กินข้าวปกติแต่ว่ากินข้าวให้มันน้อยลงกินกับให้มันเยอะขึ้นก็คือกินพวกผักอะไรเงี้ยให้มันเยอะขึ้นแล้วก็กินเอ่อเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันเลยก็คือกินพวกอกไก่อะไรเงี้ยช่วงนั้นคือปลิวฮิตฮอตมาในการลดน้ำหนักก็คือแบบมันลดลงเร็วมากแบบคนสำหรับอ้วนๆเนาะเพราะว่ามันมันลงเร็วมากปลิวก็เลยแบบโหโคตรดีใจภูมิใจอะ ชื่อคือปลิวลดน้ำหนักก็คือไม่ได้กินอดอดอาหารตอนนั้นเนาะ ไม่ได้อดอาหารเลยก็คือกินข้าวแต่กินข้าวประมาณแค่หนึ่งทัพพีต่อมื้อ แล้วก็ตอนเย็นปลิวไม่ได้กินข้าวก็คือกินแต่ผลไม้หรือบางวันก็กินสลัดผักแทน อยู่ประมาณได้เลยประมาณสัก เกือบเกือบห้าห้าหกเดือนได้มั้งเพราะว่าช่วงนั้นปลิวมีเอ่ อภารกิจก็คือทำเกี่ยวกับอาหาร พี ดี ก็คือเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ แต่ว่ายังไม่ได้ทำวิจัยนะ เพราะว่าตอนช่วงนั้นประมาณประมาณปีสามเทอมสองต้องทำเกี่ยวกับอาหารพวก พี ดี เกี่ยวกับคล้ายๆเหมือนกึ่งวิจัย แต่ว่าไม่ได้ไปต่ออะไรขนาดนั้นคือไม่ได้เยอะ ช่วงนั้นก็คือปิวไม่ได้แบบมันก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายเนาะแต่ว่าช่วงนั้นก็คือมันเหนื่อยแล้วก็ก็เลยแบบกินไปต่อกินไปต่อก็คือแบบอันนั้นน้ำหนักมันก็เลยขึ้นไปอีกหน่อยนึงแต่ก็ไม่ได้ขึ้นมาก แล้วก็หลังจากนั้นอ่าอยู่ได้ประมาณสักเดือนสองเดือนปิวก็ลดแบบจริงจังเลยก็คือหนึ่ง ไม่กินข้าว ไม่กินแป้ง กินแต่ผักกับอกเอ่อเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมัน แล้วก็กินกับเช้ากับเที่ยง แต่ว่าเย็นไม่กินเลย ไม่กินแบบไม่แตะอะไรเลยอะแล้วก็ช่วงที่เอ่อโควิด โควิดรอบสองรอบสามมาก็คือปิวอยู่บ้านใช่ไหมได้เรียนออนไลน์ ก็คือ ไม่ได้ไปไหนเลยออกอยู่แต่บ้านก็เลยมันก็เลยแบบให้ตัวเองได้เวลาได้เวลาออกกำลังกาย แล้วก็ด้วยเวลาแบบไม่กินอะไรมากแบบกินจุกจิกจุกจิกปกติปิวอาจจะกินจุกจิกเยอะมาก กินแบบหนึ่งหนึ่งสมมติอะมื้อหนึ่งอะหนึ่งวันอะ อันนี้พูดจริงๆเลยนะ ถ้าอยู่กับแบบต้องถามแม่อันเนี้ยคือแบบ หนึ่งวันอะไข่อะหนึ่งมื้ออะตอกกินไข่เจียวอะวันละสี่ถึงห้าฟองเลยนะ แต่ตอนเนี้ยก็คือกินแบบ ลูกละเอ้ยมื้อละฟองหรือว่าวันละสามฟองไปเลยแค่นั้นจบ แต่อันนั้นน่ะมื้อละสี่ห้าฟองเลยแบบโอ้โหแล้วน้ำมงน้ำมันพืชทอดแบบ วันหนึ่งแบบ คือหมดเป็นขวดอะช่วงนั้นแบบอยู่กินแบบสะบัดหันแหลกมาก ก็เลยมีทริคทริคหนึ่งที่แบบมีมันมีกำลังใจกำลังใจคือสำคัญที่สุดในการที่เราจะลดน้ำหนักปิวได้กำลังใจจาก อ่าคนคนนั้นมาทำไมคนคนคนไหนก็ไม่บอกแล้วกัน ซึ่งคนคนนั้นเนี่ยทำให้ปิวลดน้ำหนักมาได้ขนาดนี้เลยเนี่ย ดูดิเนี่ยเห็นไหมไหปลาร้าขึ้นเลย แล้วก็เคล็ดลับในการออกกำลังกายอย่างหนึ่งดูมา หมาเห่า คือกำลังที่เอ่อที่ปิวได้ลดลงมาก็คือในการออกกำลังกาย ซึ่งตอนแรกๆที่ปิวได้ออกก็คือเล่นฮูลาฮูปเพราะว่าหนึ่งฮูลาฮูปมันช่วยเรื่องเอว เพราะว่าช่วงนั้นปิวมีแบบช่วงไขมันอะตรงเอวเยอะมาก แล้วก็มีแบบหน้าท้องแบบมันแบบมันย้วยลงมา ก็เลยได้อ่าไปดูเกี่ยวกับการออกกำลังกายมาปิวก็ได้ทริคหนึ่งก็คือการเล่นฮูลาฮูปปิวสั่งไปสามอันอะเดี๋ยวมันอยู่ตรงนี้บอกไม่รู้นะ เดี๋ยวปิวจะ เอาให้รูปให้ดู เพราะว่าปิวสั่งไปสามอันแล้วก็พังสามอัน ก่อนหน้านั้นมีอีกอันนึงนะมันพังไปแล้ว แต่อันเนี้ยปิวเก็บไว้ได้สามอัน มันข้อต่อมันหัก มันเล่นแล้วมันคุ้มนะฮูลาฮูปอะที่ปิวได้เล่นมา อยู่ประมาณได้สี่ห้าเดือนนะเพราะว่าปิวเล่นแล้วมันแบบ มันอ้วนเนาะเพราะว่าแบบพุงมันเยอะมันก็เลยแบบ มันตีกับพุงอะมันก็เลยแบบหักไวแล้วก็อย่างหนึ่งที่ปิวได้ออกกำลังกายก็คือการปั่นจักรยาน ซึ่งปั่นจักรยานนะปิวปั่นอยู่ที่ประมาณประมาณเกือบสิบโล ปั่นแบบปั่นปกติก็ได้หรือว่าปั่นเร็วก็ได้ประมาณสิบกิโลแล้วก็บางทีถ้าเบื่อเบื่อก็อาจจะไปเดินเล่นปิวเดินประมาณสัก ห้าโลหกโลได้อะต่อ เอ่อ ห้าโลหกโลนี่ก็คือเช้าเย็นนะ แบบไม่ได้ว่าออกตอนเย็นอย่างเดียวนะพี่ออกตอนเช้าเช้าเย็นตลอดแต่ถ้าเล่นฮูลาฮูปก็ประมาณวันละสองชั่วโมงเช้าหนึ่งชั่วโมงและเย็นหนึ่งชั่วโมงเนี้ยมันก็จะได้เผาผลาญพลังงานไปด้วยแล้วก็ส่วนการกินนะปกติแล้วอะปิวไปดูข้อมูลมาแล้วก็ปิวเรียนอยู่ใช่ไหมปิวก็จะนับแคลอรี่ ซึ่งการนับแคลอะคือปิวจะกินไม่เกิน มื้อนึงปิวไม่เกินประมาณห้าร้อยสองปิวกินแค่ประมาณ สองสามร้อยแคลเองแล้วก็ ถ้ารวมวันนึงก็ไม่เกิน อาอย่างต่ำก็ประมาณห้าหกร้อยแคล ซึ่งคนเราอะถ้าเป็นผู้ชายอะต้องการแบบแคลอรี่ประมาณ สองพันสองร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย กิโลแคลอรี่ แต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย หรือถึงถึง สองพัน นี่แหละประมาณเนี้ยไม่เกินผู้ชาย ต่อวันนะแต่ว่าปิวกินอะไม่เกิน สองพัน สองพันสองร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย กิโลแคลอรี่ปิวก็เลยสามารถลดลงมาได้เพราะว่าหนึ่งวันเนี้ยปิวก็เดินไปบ้างเดินเล่นบ้างแต่ช่วงโควิดเนี่ยปิวก็จะนอนเล่นบ้างอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ทำอะไรมากเนาะเพราะว่าเรียนออนไลน์มันก็จะมีงงมีงานมาให้ตลอดอะไรเงี้ย ซึ่ง ปิวก็ภูมิใจเนาะเพราะว่าปิวลงมาได้ขนาดนี้แล้วก็ อ่ากำลังใจก็คือสิ่งสำคัญเลยถ้าใครอยากลดน้ำหนักก็ ต้อง มันคือมึงก็ต้องหากำลังใจเนาะเพราะว่ากำลังใจเป็นสิ่งสำคัญในการออกในในการลดน้ำหนักซึ่งเนี่ยแม่ปิวเป็นคนสำคัญเลยเพราะว่าแม่ปิวก็คือช่วยในการควบคุมอาหารซึ่งตอนเช้าตอนที่ปิวไม่ได้ทำเองเนาะช่วงตอนที่ปิวเรียนอยู่ในมหาลัยอย่างเงี้ยที่ไม่ได้โควิดนะ ก็ช่วงเช้าอะแม่ทำกับข้าวให้แล้วก็จะทำไปห่อไปกับเอ่อเอาไปกินที่มอหรือว่าถ้ามีงานเร่งด่วนอย่างเงี้ย แม่ปิวก็จะทำแต่เช้าให้เลยคือแม่ปิวก็จะรู้ว่าปิวก็จะบอกแม่ว่าอย่างสมมติวันเนี้ยตอนเช้าใช่ไหมอ่าแม่ปิวก็จะต้มผักไว้ละต้มผักกับต้มอกไก่ไว้ให้ละก็ปิวจะกินกะซุในน้ำจิ้มสุกี้ธรรมดานี่แหละที่ซื้อได้ตามทั่วไปเงี้ยปิวก็กินแค่นี้แหละหรือบางเช้าปิวก็จะอบ อบกล้วยไว้กินอันนี้ก่อนมันมีสารพัดในการกินเนาะเพราะว่าเราต้องดูด้วยว่าหนึ่งวันเนี้ยเราต้องกินแคลอรี่ไม่เกินเพราะว่าหนึ่งวันเราเราต้องเผาผลาญไปด้วยแต่ถ้าเราใช้สมอง หนึ่งก็คือการคือการใช้สมองมันจะจะมันจะใช้พลังงานเยอะมันก็เลยบางวันปิวก็อาจจะกินเยอะหน่อยแต่แต่ก็ควบคุมแต่ว่าไม่ได้กินแบบสะบัดทันแหลกเนาะก็กินแบบให้มันแบบ พอไปหล่อเลี้ยงสมองได้มันก็จะมีความคิดแบบพุ่งปี๊ดอะไรเงี้ยเอาละแล้วก็สำหรับคลิปนี้เนาะปิวก็ได้มาบอกเคล็ดลับในการลดน้ำหนักแล้วก็มาบอกเกี่ยวกับอัปเดตแล้วก็ละกันเพราะว่าต่อไปนี้ประมาณอีกหนึ่งเดือน ก็ไม่ได้เจอปลิวในในช่อง YouTube ละเดี๋ยวก็เจอปลิวกันอีกทีหนึ่งประมาณอีกสี่เดือนเลยเพราะปลิวจะออกฝึกงานอีกประมาณสี่เดือนแล้วก็ประมาณเดือนมีนาเมประมาณหลังเมษาประมาณต้นหลังต้นเดือนเมษาปลิวก็จะได้มาถ่ายคลิปแบบเต็มตัวซึ่งปลิวก็จะจบแล้วก็ปลิวก็ต้องขอตัวแบบไปฝึกงานก่อนอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนแล้วเราปลิวจะมาทำวิดีโอแบบทำช่อง YouTube แบบเต็มตัวแต่แบบเต็มๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวปลิวต้องแบบ ตั้งชีวิตตัวเองไว้แล้วว่าจะทำงานแบบหาเงินเก็บเงินให้ได้ทุกอย่างเลย นี่อันนี้ก่อนที่จะจบปลิวจะให้ดู เนาะนี่ อันนี้เป็นความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งที่ปลิวแบบลดน้ำหนักมาได้อันนี้เพิ่งล่าสุดสดใหม่ๆเลยอันนี้เพราะว่าปลิวต้องถ่ายรูปเอาไปลงเอ่อ เรซูเม่ซึ่งเอาออกเอ่อออกฝึกประสบงานนะนี่ชุดนักศึกษาล่าสุด อ่ะให้ดูชุดนักศึกษาล่าสุด ที่เพื่อนปลิวถ่ายไว้ให้ วันที่วันที่ยี่สิบแปดตุลาคมนี่เห็นไหม นี่เห็นไหมปลิวภูมิใจมากเลยนะที่ปลิวลดลดลงมาได้ขนาดนี้ถ้าใครติดตามชมปลิวเนาะก็คงตกใจมากเลยที่เจอปลิวในร่างขนาดนี้เนาะก็ปลิวขอฝากไว้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับยังไม่ได้กดติดตามหรือกด subscribe ให้กับช่อง เบาหวิว Channel นะครับก็อย่าลืมกดติดตามปุ่มแสดงล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปลิวนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ต้องคอยติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย